สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น Walker นะครับตัวนี้จะเป็น Walker ธรรมดาตัวนี้จะปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ ปรับโยกไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ไซส์มาตรฐานความสูงนะครับความสูงจะอยู่ที่80เซน นะครับ ความกว้างนะครับความกว้าง จะอยู่ที่18นิ้วนะครับหรือว่า46เซนนะครับผม อันนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานนะ แข็งแรงครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ